สวัสดีครับ เช้านี้กับเชฟหลังครับผม
อะไรดีวะ
เชฟหลังพระนครครับ นี่คือเกล็ดมันครับ
เพิ่นไปลงอันนั้นใส่เลยอยู่
ซ้ำ 3 นิ้วครับ เกล็ดมันน่ะ
เอามือใส่หัวมันก็รู้เรื่อง
ตัวนี้อ่ะมุดลงน้ำไปเอาหัวตำเอาก็ได้
<laughs> เออ ไม่ธรรมดาครับผม ได้เอาฝาฟันเอาครับ เกล็ดมัน
เกล็ดมันก็กินบ่เบิด กินอยู่ 3 มื้อพวกเกล็ดมันน่ะ เนื้อมันต้องกินทีหลังก็ได้ โอ้ย สิหวานห่วยๆ เนาะ ลวกจิ้มนี่แม่ น้ำจิ้มแซ่บๆ ลงมา โอ้ ห่วงไงวะวะ
ถึงแล้วก็คอย